อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม NightCrows นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับนะครับผมตรา สนามรบนะครับผมมันสามารถแลกของฟรีได้ที่ไหนนะครับผมมันสามารถหาจากไหนนะครับผมแล้วมันโคตรสำคัญยังไงนะครับผมสำหรับตราสนามรบนะครับยังไงผมก็จะรวมไว้ให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเรามารู้จักกับตราสนามรบก่อนเลยแล้วกันนะครับให้คุณกดที่กระเป๋านะครับแล้วก็กดที่ตรงนี้ครับอันล่างสุดครับที่เป็นรูปเพชรกับเงินที่มันจะดูพวกของต่างๆเงินต่างๆของเราเนี่ยในเกมเนี่ยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วคุณเห็นตรงนี้ไหมครับเหรียญตราผลงานรบเนี่ยนะครับที่ผมมี สองแสน กว่าเนี่ยมันดียังไงนะครับผมอันดับแรกนะครับเราจะพูดถึงข้อดีของมันก่อนนะครับเมื่อมันก็มีแต่ข้อดีแหละครับผมข้อดีข้อที่หนึ่งแล้วกันนะครับผมมันเพิ่ม status ให้ตัวเราเก่งมากนะครับผมเราจะดูยังไงใช่ไหมครับไปดูกันครับ กดตรงนี้ครับอันดับครับนี่นะครับพอคุณติ๊กที่อันดับปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นตรงนี้ครับนี่ เนี่ยเห็นไหมครับอันดับนะครับซึ่งผมเนี่ยเพิ่งมารู้ เพิ่งมารู้เมื่อวานนี้หลังจากที่เกมมันเปิดไปสี่วันแล้วว่าการเก็บตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นนะครับผม นี่ครับสิทธิพิเศษครับผมนี่เห็นไหมครับสำหรับตราผลงานรบนะครับถ้าเกิดว่าคุณพกไว้เนี่ยมาดูเดี๋ยวผมโดนตัดเกรดไปที่ณตรงเนี้ยแล้วคือตอนแรกเราเข้าใจว่าให้เราไปหาตราผลงานรบมาแล้วก็เอาไปแลกของไปวันๆจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับผมจริงๆคือเราต้องไปหาตราผลงานตราผลงานรบเนี่ยมาแลกของมาถูกต้องแล้วแล้วเราก็ต้องเก็บสแปร์ไว้ในตัวด้วยเพื่อเอา buff ต่างๆนะครับผมภายในเกม ดูนะครับถ้าเกิดว่าคุณมี หนึ่งพัน ขึ้นไปเนี่ยคุณจะได้เลือดหนึ่งร้อย มี สองพัน ขึ้นไปคุณจะมีสองร้อยเนี่ยเห็นไหมตามนี้เลยจนมี สองหมื่น เหรียญนะครับคุณจะได้เลือดเจ็ดร้อยนะครับนี่คือที่มาว่าทำไมบางคนแม่งเลือดเยอะที่หายเลยวะ ทำไมบางคนแม่งเลือดน้อยจังวะนึกออกปะ นี่ถ้าเกิดว่าคุณมี หนึ่งแสนนะครับผมคุณจะคุณจะขึ้นอยู่ในอันดับสองร้อยหนึ่งถึงสามร้อยใช่ไหมคุณจะมี พลังเพิ่มขึ้นนะครับก็คือเลือดเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสองร้อย พลังป้องกัน พี วี พี หนึ่งนะครับถ้ามี สองแสนนะครับเนี่ยคุณจะอยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสองร้อยเนี่ยนะครับคุณจะได้ในส่วนของ Max เอช พี เนี่ยเลือดเนี่ยนะครับ หนึ่งพันสามร้อย เลยนะแล้วก็ป้องกัน พี วี พี สองนะครับถ้าขึ้นถึง สี่แสนนะครับผมถ้าขึ้นถึง สี่แสน เห็นไหม คุณก็เนี่ยนะครับจะมี หนึ่งพันสี่ร้อย ป้องกัน พี วี พี สอง แม่นยำ พี วี พี หนึ่ง เห็นไหม ดังนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับมันจำเป็นมากถ้าเกิดว่าคุณขึ้นถึงระดับสามล้านได้เนี่ยนะครับ เออ โหคุณดูเด็สิทธิพิเศษของมันเนี่ยอลังการงานสร้าง นี่คือสิทธิพิเศษของเหรียญตาผลงานรบซึ่งคุณจำเป็นต้องมีนะครับผม ต่อมาครับอันที่สองครับที่หลายคนนักก็ถามกันทุกวันเลยว่าในแต่ละวันเนี่ยตาผลงานรบเนี่ยเราต้องเอาไปแลกอะไรบ้างพี่นะครับผมเราแลกที่ไหนครับอ่ะผมจะพาไปดูเลยแล้วกันนะครับนี่ให้คุณกดทางสามขีดขวาบนขึ้นมานะครับแล้วคุณก็กดที่สมรภูมิอันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วเห็นไหมครับคุณเสีย สองพัน กดตกลงนะครับ พอคุณว้ามาที่นี่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเดินมาใช่ไหมครับนี่นี่นี่แล้วคุณก็หยุดครับนี่เห็นไหมตรงนี้ถ้าทางขวาเนี่ยคุณจะไปสมรภูมินะครับแต่ถ้าทางซ้ายเนี่ยคือจุดแรกของคุณดูครับ กดคุย นี่เห็นไหมที่ผมบอกว่ามันแจกวัตถุดิบเนี่ยนะครับวันหนึ่งเนี่ยนะครับผมแปดสิบชิ้นถูกป่ะยี่สิบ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 เนี่ยอย่างละยี่สิบเห็นไหมเนี่ย นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยคุณต้องการจะสร้างของฟาร์มของทำของเนี่ยคุณก็ค่อยๆเก็บไปรายวันก็ได้แต่กี่อย่างเนี้ยที่คุณจะต้องโดนในแต่ละวันเนี่ยคุณต้องมีตาผลงานรบอย่างน้อยหมื่นกว่าหมื่นสามหมื่นสี่ประมาณนี้คุณถึงจะแลกได้หมดนะครับผม ง่ายๆนะครับ แล้วก็มันยังมีในส่วนของใบ buff เห็นไหมครับที่เป็นแม่นยำ พี วี พี อ่า พี วี อี กับป้องกัน พี วี อี อย่างละสองเห็นไหมครับเออแล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นป้องกันห้าเลยนะครับซึ่ง บอกเลยว่ามันก็จำเป็นถ้าเกิดว่าใครที่มีแต้มเหลือจริงๆก็สามารถแลกได้นะแต่ใบหนึ่งห้าพันแต้มนะครับเออใบละห้าพันแต้มแล้วเนี่ยนะครับใบเพิ่มเวลาทุกอย่างนะครับตั๋วลงชั้นห้าชั้นหกก็อยู่ในนี้นะครับนี่คือ คุณต้องมาแลกทุกวันนะครับผมแล้วคุณต้องไปหามันทุกวันทีนี้ เรามาดูที่ว่า เราจะไปหาตราผลงานรบเนี่ยเราหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับที่ที่หนึ่งนะครับผมหรือวิธีที่หนึ่งนะครับให้คุณลงสมรภูมิรบเนี่ยอันนี้แหละ ในสมรภูมิเนี่ยนะครับเวลาคุณลงไปคุณจะเจอ monster นะครับคุณก็ฆ่า monster ครับมันก็จะ drop ครับเออมันจะ drop มันจะ drop เอ่อไอพวก เหรียญมาให้คุณนะครับลองไปให้ดูไหมเอ๊ะถ้าผมลงไปมันก็เสียตังค์เนี่ย ไม่เอาไม่ลงอ่ะสองหมื่นห้านะครับลงไปเอาง่ายๆครับมันก็จะเจอ monster ทั่วไปพอคุณฆ่า monster มันก็จะ drop เหรียญอ่ะนี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับวิธีที่สองครับอ่ะผมไปลงอันนี้ให้ดูแล้วกันนะครับนี่นะครับก็คือถ้ำนะครับผมถ้ำน้ำแข็งนะครับผมเวลาคุณลงในถ้ำน้ำแข็งเนี่ยคุณจะลงชั้นหนึ่งหรือชั้นสองก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวแต่พอคุณลงไปแล้วเนี่ยนะครับผมโอ้หมื่นสาม เอาจำนวนคนเต็มอีก อ่าอันนี้ลงได้โอเคอันนี้ลงได้นะครับนี่พอคุณลงไปใช่ไหม นะครับ ลงไปปุ๊บนะครับคนที่ผมจะสอนวิธีการดูเซิร์ฟเดียวกับเราหรือกับคนละเซิร์ฟก่อนนะ ถ้าคนละเซิร์ฟกับเรานะครับมันจะเป็นหัวสีส้มเนี่ยนะครับเราสามารถฆ่ากันได้เลยโดยที่ไม่ติดหัวแดงแต่ถ้าเป็นชื่อสีขาวอย่างนั้นน่ะคืออยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวกับเรานะครับเวลาเราฆ่ามอนนะครับดูนะเนี่ยถ้าตีมอนปุ๊บอาจจะไม่ drop นะครับมันมีโอกาสได้กับไม่ได้นะผมจะบอกให้เนี่ย มีโอกาสได้กับไม่ได้นะได้ได้มากสามสิบห้านะครับเนี่ยยี่สิบเก้าเห็นไหมเออเนี่ยได้ได้เห็นไหมครับ เออนี่คืออีกวิธีหนึ่งครับก็คือฟาร์มมอนในถ้ำน้ำแข็ง นะครับมันก็จะ drop ตราผลงานรบครับหรือมีอีกวิธีหนึ่งครับก็คือฆ่าคนครับผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูนะฆ่าให้ดูนะครับ ไปครับ ตีไปครับ ตีไปนะครับดูนะครับว่าคนหนึ่งจะได้เท่าไหร่นะครับอ่ะเอา assist ว่ะกดกิน คนมาไล่ตีว่ะ อ่ะได้เจ็ดร้อยเห็นไหมเมื่อกี้ได้เจ็ดร้อยนะ มันขึ้นอยู่กับตราผลงานรบของแต่ละคนนะครับที่เขามีอยู่ในตัวด้วย นะครับว่าว่าเขามีเท่าไหร่นะครับ ใครที่พกตราผลงานรบเยอะๆเวลาเราตายเนี่ยเราก็เสียเยอะนะครับผม เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยได้มาอีกเจ็ดร้อยเห็นไหมครับ โอเคอยากได้เดี๋ยวป้าไปซื้อให้นะลูกแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคเราก็ฆ่าใช่ไหมครับ เห็นไหมเวลาเราฆ่าเนี่ยถ้าเขามีแต้มต่ำๆเนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้ละเจ็ดร้อยใช่ไหมแต่ถ้าเขามีแต้มมาเยอะเราก็จะได้พันกว่านะครับผม ประมาณนั้นนะครับเนี่ยเราก็ไล่ฆ่าไปก็ได้ครับถ้า assist เราจะไม่ได้นะ ตีไปนะครับ เฮ้ยมาตีตามทำไมเนี่ย ไปดีกว่า โอเคนี่ก็เป็นวิธีที่สองก็คือเราสามารถเอ่อสองกับสามแล้วกันนะครับเราสามารถฟาร์มมอนในนี้นะครับผมแล้วก็สามารถฆ่าคนนะครับผมในสมรภูมิรบก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณฆ่านะครับคุณก็ได้ตราเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีหานะครับผมว่า มัน หายังไงนะครับผมโอเคนะครับก็ น่าจะเรียบร้อยนะครับแล้วก็ครบถ้วนแล้วนะครับเราย้ำอีกครั้งหนึ่งครับสิ่งที่คุณจะได้ตราตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมีที่ นี่ครับก็คือพิเศษครับก็คือถ้ำน้ำแข็งนะครับผมมาซาตานะครับผมตั้งแต่ชั้นหนึ่งเนี่ยจนถึงชั้นหกได้หมดเลยนะครับแล้วก็ที่ที่สองที่คุณจะได้นะครับก็คือสมรภูมินะครับในสมรภูมิก็จะมีมอนอย่างเงี้ยเหมือนกันเวลาคุณตีแล้วก็จะมีโอกาสได้เหรียญกับไม่ได้เหรียญนะครับแล้วก็วิธีที่สามครับก็คือการฆ่ากันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วที่สำคัญครับย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมไปแลกนะครับในส่วนของวัตถุดิบพวกนี้นะครับเนี่ยที่ผมไปแลกมานะครับในหนึ่งวันเนี่ยคุณจะแลกได้ทุกวันนะครับผมจะใช้แต้มประมาณนะครับหมื่นกว่าหมื่นสี่ประมาณนี้แหละหมื่นสามกว่าหมื่นสี่อยู่ตรงนี้แหละครับเออเนี่ยคือสิ่งที่คุณต้องไปแลกทุกวันนะครับแล้วก็วิธีการดูเหรียญเนี่ยกดตรงนี้ครับนี่กดสามขีดข้างบนนะครับเออไม่ใช่ กดที่กระเป๋าครับ กดกระเป๋าเสร็จแล้วกดขวาล่างสุดครับที่เป็นเพชรให้เราดูหน่วยสกุลเงินต่างๆของเรานะครับเนี่ยแล้วเราก็ดูตรงเหรียญตาตรงนี้ครับนี่คือวิธีการดูนะครับแล้วก็สิทธิพิเศษอย่างที่ผมบอกอย่าลืมนะครับกดดูตรงอันดับนะครับแล้วก็ไปดูที่สิทธิพิเศษครับผมถ้าเกิดว่าคุณมีเท่าไหร่นะครับคุณก็จะได้บัฟของขั้นนั้นนะครับผมเพิ่งจะมาเก็บวันนี้เป็นวันแรกนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับจะรีบเก็บแบบฟาร์มเลยนะครับก็จะขึ้นไปให้ได้สูงที่สุดแล้วกันนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตรา ผลงานรบนะครับ มันมีความสำคัญจริงๆนะครับ ในการเล่นเกมนี้ ถ้าสำหรับอยากได้ buff ที่มันเก่งๆ แข็งๆ เลือดเยอะนะครับ มันก็หนีไม่ได้ที่คุณต้องมีนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับความดีงามพระรามแปดนะครับผมของตาผลงานรบ บ๊ายบายครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับเงาะ Channel นะครับ ชอบถูกใจยังไงอย่าลืมครับ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร อย่าลืมนะครับ บริจาค seed ให้เงาะด้วยนะครับ <laughs> บ๊ายบายจ้ะ จุ๊บๆ